อืมจอนเอ้ย แกไม่รอดแน่รอบนี้โอเคสวัสดีเช้าที่สดใสนะครับวันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะนี่คันเบ็ดที่สั่งซื้อมาใหม่นะครับอยากให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นยังไงมาดูพร้อมๆกันนี่ ฟุบอือหือ โอ้ย นี่นะครับมาแล้วกันจีน่า นะครับกันจีน่าเวทแปดสิบห้านะครับอ่า ความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนหรือเมตรแปดสิบนะครับ มาดูประสิทธิภาพของกันจีน่ากันนะครับ เช้าเช้าแบบนี้ใครเคยมาตีปลากันบ้างครับทุกคน มันกัดดีไหมครับเช้าเช้า อืม ไอ้ปลาจ้อนเอ้ยแกไม่รอดแน่แน่ ก็โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาคันเบ็ดแบบนี้นะครับกันจีน่านะสามารถนี่ครูบ่าวปักลิงก์ไว้แล้วนะครับใช้ดีนะครับตัวนี้ เมื่อกี้พอโตมาตามไม่ไปโรงเรียนแล้ว โอเคไป